วิธีตั้งนาฬิกานะครับสำหรับ Triton รุ่นที่เป็นเครื่องเล่นธรรมดาแบบนี้นะครับ ก็อย่างแรกกดปุ่มเมนูนะครับ กดค้างไว้ครับ จนขึ้นหน้าจอจะขึ้นว่า Clock Mode ครับ ตัวนี้ถ้าเราหมุนหมุนลูกบิดนะครับ ก็จะเป็นการเลือก เลือกว่าเราจะปรับอะไร สมมุติอยู่ที่ Clock Mode กดตรงกลางนะครับ ทิ่มเข้าไปครับ ก็จะเลือกระหว่าง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือหรือ สิบสอง ชั่วโมงแบบนี้นะครับนะครับอ่าเราเลือก ยี่สิบสี่ ทีนี้ Clock Adjust ก็หมุนตามเข็มไปครับ แล้วก็กดเข้าไป ตัวนี้ชั่วโมงเนี่ยครับกระพริบแล้ว คราวนี้เราก็ปรับได้เลยครับ หมุน หมุนซ้ายขวา พอเราตั้งได้แล้วเราก็กดตรงกลางจิ้มลงไปครับ แล้วพอเป็นนาทีเราก็หมุนซ้ายขวาเหมือนกันครับ แบบนี้พอได้เราก็กดตรงกลาง จะออกจากหน้านี้ก็กดเมนูครับทีหนึ่ง เรียบร้อยครับสำหรับการตั้งนาฬิกาใน Triton นะครับ คันนี้เป็นหัวเดี่ยวขับสี่ปี สองพันยี่สิบ รุ่นอื่นที่เป็นจอแบบนี้ก็เหมือนกันนะครับ